เก่งก่อนเกมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนกับผมจารย์แปงเช่นเคยครับ วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว 7 คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ โดยจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดำเนินมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ วันนี้มีอีก1คู่บิ๊กแมตช์นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน นอกเหนือจากนี้คู่ที่น่าสนใจนะครับยังมีลิเวอร์พูลที่จะพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิวเจอกับยูเวนตุสนะครับโบโลญญาเจอกับโมนาโกดอร์ทมุนด์นะครับจะเจอกับทางสตวมกราดและก็คู่สุดท้ายนะครับเซลติกจะพบกับอาร์เบไลป์ซิกครับแต่ก่อนอื่นนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเพื่อนๆก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามากันได้เลยที่ @kkg888 รับรองมีตัวเน้นตัวที่เด็ดให้เพื่อนๆแบบเต็มอิ่มจุใจในทุกๆวันครับเอาละครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับมาลุยไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับโดยคู่แรกวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแจกเสื้อด้วยนะครับในคู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับที่จะพบกับเอซีมิลานว่าคู่นี้เนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับกติกาเดิมเลยนะครับพิมพ์ใต้โพสต์นี้นะครับแล้วก็ใครถูกเนี่ยก็แคปหน้าจอของตัวเองแล้วก็แอดกันไปที่ @kkg888 เพื่อติดต่อขอรับรางวัลครับเอาละครับมาเริ่มมาดูกันเรื่องของฟอร์มล่าสุดกันก่อนนะครับโดย 5 เกมหลังสุดเรอัลมาดริดเนี่ยชนะได้ 3 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยเกมล่าสุดที่ลงเล่นนะครับก็ต้องย้อนกลับไปถึงเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับเพราะว่าในเกมที่ต้องบุกไปเยือนบาเลนเซียเนี่ยถูกยกเลิกไปนะครับเนื่องจากทางบาเลนเซียเนี่ยเกิดภัยพิบัตินะครับผมทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยพักว่างมา 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับโดยหนล่าสุดที่เล่นนะครับก็เป็นการเจอกับบาร์เซโลนาในศึกเอลกลาซิโกนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง0-4 ด้วยกันส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เกมและก็แพ้ไป 2 เกมครับโดยเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็บุกไปเฉือนเอาชนะมอนซ่ามาที่1-0 ครับโดยสถิติการพบกันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับเป็นเรอัลมาดริดนะครับที่ชนะได้ 2 เกมครับมิลานชนะได้ 1 เกมแล้วก็เจ้ากันไป 2 เกมครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันมานะครับก็เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เป็นเอซีมิลานที่เฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ที่1-0 ครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมราชาชุดขาวจะยังคงไม่มีดาเนียลกาบาคาวนะครับติโบกูตัวโรดิโกโกเอสและก็ดาบิดอาราบาที่บาดเจ็บครับขณะที่ทางเอซีมิลานนะครับก็จะไร้นะครับลูก้าโยวิชมาเตโอกับเบียนะครับอิสมาเอลเบนาเซอร์และก็อเล็กซานโดรเฟรนซีที่เดี้ยงอยู่เช่นกันโดยการจัดทัพวันนี้นะครับเรอัลมาดริดจะมาในแท็กติก 4-3-1-2 ในด่านนะครับจะเป็นอังเดรูนินลงเฝ้าเสาเกมรับจะมีลูคัสบาสเกสนะครับยืนแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นแฟนลองเมนดี้ครับคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับเอแดมิลิเตานะครับผนึกกำลังร่วมกับทางอันโตนิโอรูดิเกอร์3ประสานแดนกลางนะครับจะมีเฟเดริโกบาเบเด้นะครับเอดูอาโดกามาวินกาและก็ลูก้าโมดิตส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้นะครับจะเป็นทางจูดเบลลิงแฮมรับหน้าที่นะครับคอยซัพพอร์ตคลียันเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสจูเนียร์ในการไล่ล่าประตูครับส่วนทางฝั่งปีศาจแดงดำนะครับจะมาในแท็กติก 4-2-3-1 นายด่านนะครับจะเป็นไมค์เมยองครับเกมรับจะมีดาวิดเดกาลาเบียนะครับกัปตันทีมกลับมาคืนตัวจริงนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นมาติเทียวนะครับฟิคาโยโทโมรีและก็เตโอแอนองเดสคู่กลางวันนี้จะใช้เป็นยูซูฟโฟฟาน่ากับทิยานี่ไรเดอร์เช่นเดิมส่วนเกมรุกนะครับจะมีซามูเอลชุคูเวเซ่นะครับคริสเตียนพูลิสิตลาฟาเอลเลอาและก็อัลบาโรโมราตาช่วยกันไล่ล่าสกอร์ในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 1.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 ลูกครับเรอัลมาดริดเนี่ยผลงานช่วงหลังมาฟอร์มตกลงไปเยอะนะครับแต่วันนี้ด้วยการที่ได้เล่นในบ้าน แล้วก็ได้พักมาเต็มๆ1สัปดาห์เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ได้เปรียบกว่าเยอะนะครับแล้วก็เอซีมิลานเนี่ยถ้านับเฉพาะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผลงานยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแข่งมา 3 เกมแพ้ไป 2 แล้วก็ชนะได้ 1 เกมเท่านั้นนะครับและปัญหาของพวกเขาเนี่ยก็คือเกมเยือนนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอของจริงด้วยนะครับกับเรอัลมาดริดที่ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะ 2 เกมแล้วก็พลาดท่าไป 1 เกมเนี่ยผมมองว่าวันนี้เหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับการบุกมาเยือนซานติอาโกเบอร์นาเบลในวันนี้ยังไงผมขอเชียร์นะครับวันนี้เชียร์ที่ทางเรอัลมาดริดนะครับเชื่อว่าเล่นในบ้านลุ้นต่อลูกที่ 2 ได้ไม่ยากครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 3 เม็ดนะครับผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะจบต่ำดีกว่านะครับแต่ว่าจากกระแสนะตอนนี้มันให้ราคาไปที่สูงนะครับผมก็เลยมองว่าก็จากสถิตินะผลล่าสุดที่เจอกันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี 2010 ซึ่งวันนั้นเรอัลมาดริดชนะได้แค่2-0นะครับมันก็ไม่ได้ข้ามกำแพงบนเนาะผมก็เลยมองว่าเนี้ยวัดใจที่ต่ำไว้ดีกว่า 1 คือเรอัลมาดริดเนี่ยช่วงหลังๆมาก็ฝืดๆเหมือนกันนะครับผมเกมรุกเนี่ยยิงกันได้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมเลยวางไว้ที่ต่ำดีกว่านะครับที่ราคา 3 ลูกครับสรุปนะครับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดนะครับราคา 1.25 แล้วก็วางต่ำไว้ที่ 3 เม็ดครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเลยนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้ 4 เกมและก็เสมอไป 1 เกมครับโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไบรตันไปได้แบบสุดมันเลยนะครับที่2-1 ส่วนทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับชนะได้ 2 เกมแล้วก็เสมอไป 3 เกมครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์นะครับเมื่อวันศุกร์นะครับก็เจ๊ากับทางสตุตการ์ดไปแบบไร้สกอร์ที่0-0ครับสถิติการเจอกันนะครับ5 เกมหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะได้ 3 เกม แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นชนะได้ 1 เกมครับไม่เคยจบที่เสมอเลยนะครับโดยหนที่แล้วนะครับที่เล่นกันที่แอนฟิลด์เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะได้3-1นะครับเมื่อปี 2005 นะครับหรือว่าปีที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องรอเช็คอาการของอีบูโกนาเต้นะครับที่เจ็บแขนไปนะครับหลังจากที่ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับโดนปะทะนะครับก็ต้องรอเช็คดูว่าจะพร้อมลงเล่นได้หรือไม่นะครับแต่ในรายนะครับอลิสันเบเกอร์นะครับเดียโกโชตาเฟเดริโกเคียซ่าและก็ฮาวิเอเลียสเนี่ยยังไม่พร้อมลงเล่นเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งทีมห้างขายยานะครับก็จะขาดอามีนอัตลี่นะครับกับเชอร์นูเอลโบโลเซียนะครับที่เดี้ยงทั้ง2คนส่วนในรายมาแตงเตเย่เนี่ยที่หายไปจากเกมลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน่าจะกลับมาลงสนามได้ในวันนี้ครับโดยการจัดทัพนะครับลิเวอร์พูลจะมาในแท็กติก 4-3-3 นายด่านนะครับจะเป็นคิวินเคเลเฮอร์เกมรับจะมีเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับยืนแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายน่าจะยังคงยึดกอสตาจิบิการ์ดลงเล่นเหมือนเดิมคู่เซนเตอร์นะครับอาจจะใช้โจโกเมสลงเล่นแทนอีบูไปเลยก็น่าจะให้อีบูโกนาเต้พักไปนะครับแล้วก็จับคู่กับเฟอร์จิลฟันไดส่วนแดนกลาง3คนนะครับจะมีโดมินิกโซบอสไลไรอันกาเฟนแบกและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับ3ประสานแดนหน้านะครับจะมีดาวิดนูนเยสยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมแล้วก็ขนาบข้างด้วยโฮโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับแล้วก็หลุยดีอาร์สส่วนทางฝั่งห้างขายยานะครับจะมาในแท็กติกเก่งเหมือนเดิมนะครับที่ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัสฮาดาเรสกี้นะครับรับหน้าที่เฝ้าเสาเหมือนเดิม3เซนเตอร์แบ็กนะครับจะมีเอ็ดมอนด์ทับโซบาโยนาธานทาและก็ปิเอโรอิกาปีครับแดนกลางนะครับจะมีโรเบิร์ตอันดริดนะครับจับคู่กับอดักกรานิตซาก้าแล้วก็วิงแบ็ก2ฝั่งจะเป็นเยเรมี่ฟริมปงนะครับกับอเล็กซ์กริลมันโดส่วนเกมรุกนะครับก็2หน้าต่ำนะครับจะเป็นมาแตงตรีเย่กับฟอเรนเวียตคอยสนับสนุนนะครับวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งในการจบสกอร์ในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับเป็นทางลิเวอร์พูลที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.75 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 ลูกครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากมากๆนะครับแม้ว่าปีนี้จะหลุดแพ้ฟอเรสต์เป็น1เกมในบ้านก็ตามนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็พวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการแก้เกมของอาร์เนอร์จุดๆเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับก็ผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านยังไงก็น่าจะ3แต้มแน่ๆนะครับหรือว่าใครเอา safe ๆได้อยากกินเต็มเนี่ยผมมองว่าไปที่ 0.5 ได้นะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ชนะไม่เกิน1ลูกนะครับผมอาจจะชนะ 1-0 หรือว่า 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับส่วนราคาสูงต่ำอาจอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ 2-0 1-0 นะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่พ้นกำแพงสูงแน่นอนนะครับวันนี้คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะจบที่ต่ำนะครับวางต่ำไว้ที่3เมตรครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับราคา 0.75 หรือ 0.5 นะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ 3 ลูกครับคู่ที่3นะครับเราไปกันที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกสครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง Sporting Lisbon ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้นะครับจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับที่รูเบนอโมริมเนี่ยจะได้คุมในสนามด้วยนะครับก็น่าจะส่งท้ายกันแบบสวยๆกันเลยนะครับแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะเข้ามากันเต็มสนามแล้วก็ส่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้องแน่นอนนะครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดของทาง Sporting Lisbon เนี่ยชนะรวดทั้งหมดเลยนะครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เปิดบ้านเอาชนะเอสเตล่าไปได้แบบขาดลอยเลยที่5-1ครับส่วนทางฝั่งเรือใบสีฟ้านะครับ5เกมหลังสุดชนะ3เกมแล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้รวดมา2นัดติดๆกันเลยนะครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์นะครับก็บุกไปพ่ายบอร์นมัธมาที่1-2ครับสถิติการเจอกัน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับแมนซิตี้ชนะได้2เกมลิสบอนชนะได้2เกมครับแล้วก็เสมอกันไป1เกมครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของลิสบอนนะครับก็คุมทีมโดยอโมริมนี่แหละก็เป็นแมนซิตี้นะครับที่บุกมาถล่มไปได้ถึง0-5ครับสภาพทีมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเหยี่ยวลิสบอนเนี่ยจะไม่มีนะครับเอดูอาโด กวาเรสมาและก็ดูโนซานโตที่บาดเจ็บทั้ง2คนขณะที่ทัพเรือใบสีฟ้านะครับก็จะช่วยใช้งาน2แนวรับตัวเก่งนะครับที่เดี้ยงเพิ่มมาอย่างลูเบลิอาสและก็จอห์นสโตนรวมไปถึงทางออสการ์บ๊อบแจ็คกิลลิตและก็โรดี้นะครับที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ครับโดยการจัดทัพนะครับวันนี้ทางรูเบนอโมริมจะส่งท้ายด้วยระบบ 3-4-3 นะครับนายด่านจะเป็นฟรังโกอิสราเอลรับหน้าที่เฝ้าเสาครับเกมรับจะมีกอนซาโลอิกนักโชนะครับอุสมานดิโอมันเดและก็เซโนเดบาสนะครับคุมเกมร่วมกันแดนกลาง 4 คนนะครับจะมีจิโอนี่เควดาดานิเอลบรากันกานะครับมอร์เทนฮูมันและก็แม็กซิมิเลียนอาราโฮครับส่วน 3 ประสานแดนหน้าวันนี้จะมีนะครับฟรานซิสโกตรินเกาวิกตอร์โยเคเรสและก็เปโดกอนซาเวสเนี่ยคอยช่วยกันไล่ล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับวันนี้จะปรับมาเล่นระบบ 4-3-3 นะครับนายด่านครับคนเดิมเลยเอเดซอนรับหน้าที่ครับแนวรับจะมีริโก้ลูอิสนะครับยืนแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายจะเป็นยอสโกกวาดิโอแล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้จะเป็นมานูเอลอาคันจีกับนาธานอาเก้ครับแดนกลาง 3 คนนะครับจะมีแบร์นาโตซิลวามาเตโอโกบาซิตนะครับแล้วก็อีคายกุนโดกันส่วนแดนหน้า 3 คนนะครับฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์และก็มาเตอุสนุนเยสรับหน้าที่ลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับเป็นแมนซิตี้ที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา 0.75 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 เมตรครับคือคู่นี้ผมมองอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือมีโอกาสที่จะจบเสมอกันสูงมากๆนะครับซึ่งลิสบอนผลงานช่วงนี้ถือว่าร้อนแรงนะครับแต่ว่าราคาเปิดมาแบบนี้ผมเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยผลงานแม้จะผลงานไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรทออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่จะคว้าชัยกลับไปได้นะครับแล้วก็ยัดเยียดความปราชัยเป็นเกมแรกในซีซั่นนี้ให้กับลิสบอนคาบ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับผมว่าคู่นี้วัดใจที่แมนซิตี้ไว้ดีกว่านะครับก็คือผมมองว่าหลายๆคนวันนี้อาจจะคิดว่าเชียร์ลิสบอนดีกว่า1ก็คือเป็นเกมสุดท้ายของอาโมรินด้วยนะครับเป็นเกมส่งท้ายนะครับก็น่าจะไม่แพ้นะครับรวมถึงฟอร์มล่าสุดอะไรแบบนี้แต่ผมเชื่อว่าวันนี้จากกระแสแล้วเนี่ยเชียร์ไปที่แมนซิตี้ดีกว่านะครับเชื่อว่าน่าจะชนะได้ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้มันก็เอ็นเอียงไปให้ทางฝั่งสูงเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับ2คู่ที่แล้วแต่ผมก็มองว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าแมนซิตี้ช่วงหลังๆมาก็ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าก็สกอร์เนี่ยจบสูงเกือบทุกนัดอยู่แล้วการันตี3ลูกขึ้นทุกเกมนะครับยกเว้นเกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตัน1-0เท่านั้นผมก็เลยมองว่าคู่นี้วางไว้ที่สูงดีกว่านะครับที่ราคา3เมตรครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับราคา 0.75 แล้วก็วางสูงไว้ที่3ลูกครับคู่ต่อมานะครับไปกันที่คู่ระหว่างลิวนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดลิวไม่แพ้ใครเลยนะครับผลงานดีมากๆเลยนะครับโดยเป็นการเสมอ 2 เกม แล้วก็ชนะ 3 เกมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับโอลิมปิกลียงไปที่1-1 ส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เกมเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งคืนฟอร์มเก่งนะครับบุกไปเอาชนะอูดิเนเซ่มาได้ที่2-0 ส่วนสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทั้ง2ทีมเนี่ยได้โคจรมาเจอกันโดยสภาพทีมล่าสุดนะครับลิวจะขาดอังเดรโกเมสนะครับที่เพิ่งเจ็บมาจากเกมล่าสุดนะครับรวมไปถึงทางอีธานเอ็มบัปเป้อิสไมลี่นะครับฮาคอนฮารันสันนาบิลเบนทาเลบเรมี่กาเบล่าซามูเอลอุมติตี้และก็เตียโกซานโตที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้ครับส่วนข่าวดีนะครับก็คือจะได้นะครับอเล็กซานโดริเบโรนะครับกองหลังตัวเก่งพ้นโทษแบนจากในลีกกลับมาช่วยทีมครับฟากทีมม้าลายนะครับก็จะไม่มีดานิโลที่ติดโทษแบนนะครับรวมไปถึงทางเกลสันเบแมร์นะครับอาคาดิอุสมิลิกดักลาสลุยและก็นิโก้กอนซาเลสที่บาดเจ็บครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมลิวจะมาในแท็กติก 4-3-3 ในด่านจะเป็นลูก้าเชวาลิเย่เฝ้าเสา เกมรับจะมีโทมัสเมอริเยนะครับบาฟูเดเดียกิเต้อเล็กซานโดริเบโรและก็กราเบียลกุดมุนสันรับหน้าที่ 3 ประสานแดนกลางนะครับจะมีเบนจามินอองเดร อายุบบูอาดี และก็แองเคิลโกเมสดูแลครับ แล้วก็ 3 ตัวรุกวันนี้นะครับจะมีเอดอนเชโกวานะครับโอซามาอีนะครับซาราวี และก็โจนาธานเดวิสเนี่ยช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับ ส่วนทางยูเวนตุสนะครับของเตียโกมอตตาจะมาในแท็กติกที่ 4-2-3-1 เกมรับนะครับจะมีทางนิโคโลโซเวนานะครับเฟเดริโกกัตติปีแอร์กาลูลู และก็อันเดรียแคมเบโซเนี่ยรับหน้าที่นะครับเป็นปราการหลักด่านสุดท้ายนะครับส่วนผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นมิเคเล่ดิเกรเกริโอครับแดนกลาง 2 คนนะครับจะเป็นมานูเอลโลคาเตลลี่นะครับแล้วก็เวสตันแมคเคนนี่ส่วนเกมรุกนะครับจะมีติโมตีเวอาร์นะครับเทิร์คคอปไมเนอร์เคนานยิลดิตและก็ดูซานวราโฮวิชรับหน้าที่ช่วยกันไล่ล่าสกอร์วันนี้ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งยูเวนตุสที่มาต่ออยู่ที่ราคาเสมอ แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.25 ครับ คือริวเนี่ยผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดีมากๆเลยนะครับ เกมแรกเนี่ยอาจจะออกสตาร์ทมาด้วยความพ่ายแพ้แต่ 2 เกมหลังสุดนะครับ ชนะเรอัลมาดริดชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับยูเวนตุสอีกผมมองว่าเขามองถึงชนะด้วยซ้ำนะครับจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะผลงานช่วงนี้ก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับและนัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เพิ่งพลาดท่านะครับพ่ายสตุตการ์ดคาบ้ามาที่0-1 เกมนี้จึงสำคัญสำหรับพวกเขามากถ้าวันนี้ไม่ชนะอีกเนี่ยโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วนะครับผมส่วนลิวเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านยังไงก็สบายๆกว่านะครับและเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเล่นตามเกมของตัวเองแล้วก็ค่อยๆบุกเอานะครับผิดกับยูเวนตุสที่วันนี้ก็ต้องมองถึงชัยชนะให้ได้เช่นกันนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้จะออกมาในรูปเกมที่สูสีเอามากๆเลยนะครับแต่ผมขอวัดใจนะผมเชื่อว่าลิววันนี้จะไม่แพ้ในบ้านนะครับก็เต็มที่เนี่ยก็อาจจะเชียร์ฟรีกันไปนะครับวันนี้อยู่ข้างลิวดีกว่านะครับที่ราคาเสมอส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.25 เนี่ยผมมองว่าคู่นี้เปิดมาให้ต่ำนะครับผมเพราะว่าราคาจ่ายที่ 2.5 เนี่ยให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ยังไงยิงกันไม่เกิน 2 ลูกแน่นอนนะครับอาจจะจบที่สกอร์แบบ 1-1 นะครับหรือว่า 0-0 หรือว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะ 1-0 นะครับคู่นี้นะครับผมขอกันไว้ที่ต่ำดีกว่าที่ราคา 2.25 ครับคู่ถัดมานะครับคู่ที่ 5 ในวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างโบโลญญาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับโบโลญญาชนะได้ 2 เกม เสมอไป 2 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยล่าสุดนะครับก็ชนะมาแล้ว 2 เกมติดๆนะครับคืนฟอร์มเก่งมาได้แล้วนะครับหลังจากที่เปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะเลเช่ไปที่1-0 ส่วนผิดกับทางฝั่งโมนาโกนะครับที่อยู่ดีๆฟอร์มรูดไปเฉยๆเลยนะครับแพ้รวดมา 2 เกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ชนะได้แค่ 2 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยผลล่าสุดนะครับก็แพ้คาบ้านต่ออองเช่นะครับทีมโซนท้ายตารางเนี่ยไปที่1-0ด้วยกันครับโดยสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งนะครับเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นทางฝั่งโมนาโกนะครับที่เฉือนเอาชนะไปได้3-2 ครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งโบโลญญาจะพาใช้งานชาลัมโบสนะครับลิเคียโกนิสอุซามานเอลอาซูซีนะครับมาตินเออร์ลิชและก็มิเชลเอบิเซอร์ที่บาดเจ็บทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งโมนาโกนะครับก็จะไล่เอดองดียอปโฟลารินบาโลกุลและก็โมฮัมเหม็ดซาลิซูที่บาดเจ็บแต่ก็จะได้นะครับจอร์แดนเทเซ่กับทางวาเดซอนเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับ โดยการจัดทัพนะครับโบโลญญาจะมาในแท็กติกเก่ง 4-2-3-1 ครับนายด่านจะเป็นลูคัสกอรุปสกี้เกมรับจะมีสเตฟานพอสนะครับแซมเบคเคลเม่จอร์ลูกิมี่แล้วก็ฮวนมิรันดาคู่กลางนะครับจะเป็นนิโคล่าโมโรกับทางเรโมฟอยเลอร์ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับวันนี้จะเป็นเยนออตกัตรับหน้าที่นะครับโดยมีทางริคาโดออสโซลินีกับทางแดนเอนดอยเนี่ยทำเกมขนาบข้างอยู่ทางริมเส้นส่วนหน้าเป้านะครับวันนี้กลับมาใช้เป็นซานติโกกาสโตลงล่าตะข่ายเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งโมนาโกนะครับจะมาในแท็กติกเดียวกันเลยนะครับที่ 4-2-3-1 นายด่านนะครับจะเป็นลานิสลาฟนะครับมาเยสกี้เกมรับจะมีทางไวเดซอนนะครับวิเฟตซิงโกทีโลเคเลอร์และก็คาโยเอนริเก้แดนกลาง 3 คนนะครับจะมีลามีนกามาร่านะครับเซกุนตูนะครับมากาซ่าและก็ทาคุมิมินามิโนะดูแลครับส่วนเกมรุกวันนี้จะมีมักเนสครับอาคาริอุสอเล็กซานเดอร์โกโลวินเนี่ยเป็นตัวริมเส้นนะครับสนับสนุนทางบริสเอมโบโลในการไล่ล่าสกอร์วันนี้ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งโมนาโกที่บุกมาต่อแค่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำจะอยู่ที่ 2.5 ครับคือต้องบอกว่าคู่นี้ผลงานสวนทางกันชัดเจนในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้โบโลญญาเนี่ยแพ้และเสมอมารัวๆเลยนะครับส่วนโมนาโกเนี่ยก็ชนะมารัวๆเช่นกันครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันสลับขั้วกันซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็โบโลญญาเนี่ยแข่งในแชมเปี้ยนส์ลีกมาปีนี้3เกมพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับก็วันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีที่สุดและที่พวกเขาจะเก็บชัยชนะได้นะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเพราะโมนาโกเองเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมเลยมองว่าวันนี้เชียร์ไปที่ฝั่งเจ้าถิ่นดีกว่านะครับน่าจะปลดล็อกชัยชนะเกมแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะนะครับเพราะว่าราคาเปิดมา 2.5 แบบน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาจ่ายที่สูงสุดเนี่ยที่ 2.75 เนี่ยก็ไม่ได้จ่ายกันเยอะขนาดนั้นนะครับคู่นี้เนี่ยผมจึงมองว่านะครับไปที่ราคาสูง 2.5 ได้นะครับสรุปนะครับวันนี้ผมเชียร์ที่โบโลญญาราคาเสมอแล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.5 สำหรับคู่นี้ครับคู่ต่อมานะครับคู่ที่ 6 เราไปกันที่คู่ระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดรังซิกแนลอูดินาพาร์ครับการเมียของสตวมกราซจากออสเตรียครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะได้ 2 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันครับโดยเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งคืนฟอร์มเก่งนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์แบไลป์ซิกได้2-1 ส่วนทางฝั่งสตวมกราซนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์นะครับส่งตัวสำรองลงนะครับแล้วก็เปิดบ้านเจ้ากับลาปิดเวียนนาไปที่1-1ครับสถิติการเจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมไม่เคยพบกันมาก่อนครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันเลยโดยสภาพทีมในเกมนี้นะครับทีมสีเหลืองจะไร้นักเตะเจ็บเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจิโอวานี่เรนาเกเกอร์โคเบลนะครับยูเรียนไรเออร์สันยูเรียนดูลัชวิลนะครับคาริมอเดเยมีเพรสเวล7นะครับมาเซลเซบิเซอร์นิโคลัสซูเล่วันเดอร์มาอันทอนแล้วก็ยานคูโตที่เดี้ยงไม่สามารถลงเล่นได้ในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งสตวมกราซนะครับก็ยังขาดอเล็กซานเดอร์บอสโควิดนะครับเกเกอรี่วูริตและก็ทางจอห์นโกรเนสสแตนโควิดที่เดี้ยงอยู่ครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับดอร์ทมุนด์จะมาในแท็กติก 4-3-3 เกมรับนะครับจะมีปาสกาลโกสครับมาลงมายืนเป็นแบ็คขวาแทนนะครับแล้วก็ขยับเอมเรชานไปเล่นเซนเตอร์แบ็กนะครับคู่กับนิโก้ชลอตเทอร์เบกส่วนแบ็กซ้ายจะเป็นรามี่เบนไซเบนี่นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูจะใช้เป็นมือ 2 อย่างอเล็กซานเดอร์เมเยอร์เฝ้าเสาแดนกลาง 3 คนนะครับจะมีไอมันอาชิลนะครับเฟลิกเอนเมชา แล้วก็ยูเรียนบันส่วน 3 ประสานแดนหน้าวันนี้จะมีแม็กซิมิเลียนไบเออร์นะครับแซอูกิราซี่และก็เจมี่กิตเทอร์ดูแลครับส่วนทางฝั่งสตวมการ์ดจะมาในแท็กติก 4-4-2 นะครับนายด่านจะเป็นคิวเชฟแพนนะครับเกมรับจะมียูซุฟกาซิเบโกวิชนะครับเอ็มมานูเอลนะครับไอวูนิคลาสเกรโฮเฟอร์แล้วก็ดิมิทรีลาวาลีส่วนแดนกลาง 4 คนนะครับมาลิกยังกูเย่นะครับโทมัสฮอวักโทชินชูคานี่นะครับแล้วก็วิลเลียมโบวิงนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้จะเป็นทางมิก้าเบริสนะครับกับทางซิดี้ยัตตาลงล่าตะข่ายร่วมกันครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์ที่เป็นต่อเยอะเลยนะครับที่ราคา 2.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3.5 ครับคือดอร์ทมุนด์เนี่ยช่วงหลังๆมาไม่ค่อยกินราคาเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งมีเกมที่แล้วนี่แหละที่เอาชนะทางอาร์เบไลป์ซิกไปได้2-1ผมมองว่าน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะนะครับหลังจากที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดเนี่ยบุกไปพ่ายทางเรอัลมาดริดมา5-2 แล้วก็ไม่ฟื้นกลับมาอีกเลยแพ้อีกมา 2 เกมติดๆนะครับผมเลยมองว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะคืนฟอร์มได้นะครับแม้ว่านักเตะตัวหลักๆเนี่ยจะบาดเจ็บเยอะก็ตามนะครับวันนี้ผมว่าเชียร์ได้นะครับที่ทางฝั่งของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ที่ราคา 2.25 น่าจะยิงเกิน 3 ประตูขึ้นไปตัวราคาสูงต่ำนะครับถ้ามาสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องมองบนเช่นกันนะครับผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยน่าจะชนะได้ถึง 3-0 4-0 5-0 ไปเลยนะครับวันนี้สตอมการ์ดไม่น่าจะสู้ได้นะครับวางไว้ที่นะครับสูง 3.5 แล้วก็ต่อดอร์ทมุนด์ไปที่ 2.25 ครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างเซลติกครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของอาร์แบไลป์ซิกโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับเซลติกไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 3 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมครับโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลงเล่นไปในฟุตบอลลีกคัพนะครับก็ถล่มอาบาดีนไปได้ที่6-0เลยทีเดียวส่วนทางฝั่งอาร์แบไลป์ซิกนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปพ่ายดอร์ทมุนด์มาที่1-2 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่เพียง 4 ครั้งนะครับ2 ครั้งเป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อปี 2022 แล้วก็อีก 2 ครั้งนะครับจะเป็นศึกยูโรปาลีกครับซึ่งการเจอกันเนี่ยเป็นอาร์แบไลป์ซิกนะครับที่ชนะได้ 3 เกม แล้วก็เซลติกชนะได้ 1 เกมไม่เคยจบที่ผลเสมอเลยโดยผลล่าสุดนะครับที่เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2022 เนี่ยเป็นทางอาร์แบไลป์ซิกนะครับที่บุกมาเอาชนะได้ถึง2-0ครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับทางฝั่งเซลติกไร้ปัญหาใดๆรบกวนนะครับขณะที่ทางฝั่งกระทิงแดงแห่งเยอรมันนะครับจะไม่มีดาบิดเราชาเวชลาเงอร์นะครับซาบี้ซีมอนและก็คาสเตโลลูเกบาที่กำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีนะครับก็คือนิโคลัสเซวัตเนี่ยสลัดเลี่ยงกลับมาพร้อมลงช่วยทีมแล้วครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับเซลติกจะมาในแท็กติก 4-3-3 ครับนายด่านจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสาเกมรับจะมีอลิสแตร์จอห์นสันนะครับคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์ออสตันเพรสตี้นะครับแล้วก็เกรกเทเลอร์เนี่ยดูแลแดนกลาง 3 ประสานนะครับจะมีอาร์เน่เอนเกลนะครับคาลัมแม็กเกเกอร์แล้วก็เลโอฮาเตตะครับส่วน 3 ประสานแดนหน้าวันนี้จะมีนิโคลัสคูนะครับเคียวโกะฟรุฮาชิแล้วก็ไดเซนมาเอดะช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับทางฝั่งเอแบร์ไลป์ซิกนะครับจะมาในแท็กติก 4-4-2 ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเปเตอร์กูลัชชีครับในเกมรับจะมีลุชาเรลเกียทุยดาวิลเลียนออบานลูคัสโคลัสเตอร์มันและก็เบนจามินเฮริกแดนกลาง4คนนะครับจะมีคริสตอฟเบลการ์เนอร์อามาดูไอดาร่าอาตูแฟมิแลนและก็อันโตนิโอตูซ่าครับส่วนคู่หน้าวันนี้จะใช้เป็นเบนจามินยัสโกนะครับลงล่าตะข่ายร่วมกับทางโลอิกโอเปนดาครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา 0.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 ลูกครับผมมองว่าวันนี้ไลป์ซิกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดจะเข้ารอบต่อไปพวกเขาเนี่ยแพ้มาแล้ว2เกมติดต่อกันและแถมเป็นการแพ้ในบ้านด้วยวันนี้มาเจอเซลติกนะครับที่อยู่โถ4เนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขามองถึงชัยชนะแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเสมอหรือว่าแพ้กลับไปอีกเนี่ยโอกาสที่จะตกรอบเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็เซลติกเองแม้ว่าผลงานจะไม่แพ้ใครก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาพวกเขาเจอกับทีมที่แบบแข็งแกร่งจริงๆกันแบบเนี้ยรอดยากทุกรายนะครับผมเลยมองว่าวันนี้เซลติกไม่ชนะแน่นอนนะครับและมีโอกาสที่จะโดนคาบ้านแบบโดนถล่มด้วยนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่อาร์แบไลป์ซิกนะครับราคา 0.25 แล้วก็วางสูงจัดไปเน้นๆเลยนะครับที่ 3 ลูกคู่นี้จะยิงกันเยอะอย่างแน่นอนครับและนี่นะครับก็คือบทสรุปทั้งหมดทั้ง 7 คู่ทีเด็ดของจารย์แปงในค่ำคืนนี้นะครับส่วนใครอยากรู้ว่าผมเน้นตัวไหนเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้นะครับที่ @kkg888 นะครับรับรองตัวเต็งของจารย์แปงเนี่ยกินเต็มทุกวันนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีนึงแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมไปกันที่คู่ไหนกันบ้างนะครับโดยคู่แรกนะครับเรอัลมาดริดกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่เรอัลมาดริดนะครับราคา 1.25 แล้วก็วางต่ำไว้ที่ 3 เมตรครับส่วนคู่ลิเวอร์พูลกับทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลนี้ชนะได้แน่นอนนะครับที่ราคา 0.75 แล้วก็วางต่ำไว้ที่ 3 ลูกเหมือนกันนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนกับแมนซิตี้นะครับเกมสั่งลาอโมรินในบ้านนะครับผมเชื่อว่าไม่น่ารอดนะครับเชียร์ไว้ที่แมนซิตี้ดีกว่านะครับที่ราคา 0.75 นะฮะแล้วก็วางสูงไว้ที่ 3 ลูกครับลิวกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้ผมขออิงไปที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลิวนะครับน่าจะชนะยูเวนตุสได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เสมอนะครับแล้วก็วางต่ำไปที่ 2.25 โบโลญญากับ AS โมนาโกนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่เจ้าถิ่นเช่นกันที่โบโลญญาน่าจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับชนะเป็นเกมแรกได้นะครับแล้วก็คู่นี้วางสูงไว้ที่ 2.5 ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับสตวร์มกราซนะครับคู่นี้ผมขอไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับราคา 2.25 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 3.5 ครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเซลติกกับอาร์แบไลป์ซิกเมื่อกี้นี้ที่พูดไปนะครับก็ขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับอาร์แบไลป์ซิกที่ราคา 0.25 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 3 เมตรครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยครับส่วนใครอยากรู้ตัวทีเด็ดตัว VP ตัวเต็งเนี่ยหรือว่าทีเด็ดของเพื่อนผมคนอื่นๆเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ @kkg888 ครับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังและพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาเจอกันใหม่จัดเน้นๆกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ